ของสำคัญที่สุดของฉัน มันโดนขโมยไปค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละ นี่แหละ เนี่ยแหละ ผู้ชายคนนี้แหละค่ะ ในคืนนั้นผู้ชายคนนี้เขาขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา จากนั้นเขาก็เดินย่องๆมองๆที่รถของดิฉันค่ะ นี่แหละค่ะ จังหวะนี้แหละที่เขางัดรถของดิฉันเนี่ย คืนนั้นฉันดื่มมานิดหน่อยก็เลยคิดว่าน่าจะลืมล็อกรถนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขโมยหัวของดิฉันไป แล้วก็อยู่ๆเขาก็ขับรถออกไปเลยค่ะ เนี่ยเขาทำอย่างนี้อะค่ะ มันถูกขโมยไปตอนกลางดึก ตอนที่ฉันกำลังหลับอยู่ ฉันไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ โดยไม่มีมัน ได้โปรด ได้โปรดส่งคืนฉันโดยเร็วที่สุดด้วยนะคะ ขอเถอะ ได้โปรดเถอะค่ะ